อะไร จะเห่าฉันทำไม เห่าทำไม เห่าทำไมก่อน ไม่น่ารักเลย อืม ดูดูนิสัยนิสัยไม่ดีเลยเนี่ย ไม่รักแล้ว Oppa หยุด อุ้ย จะหิ้วใส่เป้เลยนะอุ๊ย ฉันจะกลับแล้ว ดู นีโน่จัดการให้หน่อยดิ อุ๊ย มันกัด
เราไปแล้วไปขนมแล้ว
มันกัดโดนโดนหนังเลยนะ
เตะปากมันเลย
อืม
เตะเลย
จะกัดมือฉันอีก
กระโดดกระโดดกระโดด
หมาหรือจิ้งโจ้เนี่ย
อุ้ยเธอ กัดขาฉัน ไอ้เล่า
ไปมา
สวัสดีค่ะ